เรื่องของ 19 ทหารพรานที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจในเขตชายแดนไทย กัมพูชาแล้วขาดการติดต่อไปนานถึง 137 ชั่วโมงท่ามกลางสถานการณ์ลี้ลับในป่าต้องห้าม ตอน 137 ชั่วโมงนรกป่าเงาบรรพกาล ฉากที่ 1 ภารกิจสู่เขตต้องห้าม ต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2547 หน่วยทหารพรานชายแดนที่ 2316 ได้รับคำสั่งให้ลาดตระเวนลึกเข้าไปยังชายแดนด้านตะวันออกเฉียงใต้บริเวณเขาพญาตอง ชายแดนระหว่างไทย เขมรซึ่งมีรายงานว่ามีกลุ่มติดอาวุธลักลอบข้ามแดน สิบโทณรงค์ผู้บังคับหมวดได้รับคำสั่งให้คุมกำลัง 19 นายเดินเท้าฝ่าป่าเข้าไป โดยไม่มีพาหนะ ไม่มีสนับสนุนอากาศ ก่อนออกเดินทางชาวบ้านคนหนึ่งเดินมาหาแล้วกระซิบว่า ผู้กองครับ อย่าไปตรงผาชั้นล่างนะครับมันเป็นเขตผีเฝ้าแดนพวกมันไม่ต้อนรับใคร ณรงค์ไม่ได้พูดอะไร แต่แววตาเขาหนักลงเล็กน้อย ไม่มีเวลาเชื่อโชคลางเมื่อคำสั่งคือนาย ฉากที่สองปะทะและการขาดการติดต่อ หลังผ่านไปได้เพียง2 วันกองกำลังพบร่องรอยกลุ่มติดอาวุธ และเกิดการปะทะเบื้องต้น เสียงปืนดังลั่นในหุบเขาสะท้อนกลับเหมือนเสียงกรีดร้องของป่า แต่ที่น่าประหลาดคือหลังจากสงบเสียงลงท้องฟ้า ก็มืดครึ้มทั้งที่ยังเป็นบ่าย ในขณะเดียวกันสัญญาณวิทยุหลักของหน่วยก็ตัดขาด ไม่มีสัญญาณไม่มีการตอบกลับจากฐานบัญชาการ ฉากที่ 3 ชั่วโมงที่ 48 ความผิดปกติ กลางดึกวันที่ 3 นายทหารชื่อพลชัยวัฒน์ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเขาจากทิศทางด้านข้างที่มืดมิด เขาลุกขึ้นพร้อมถือปืนเดินไปทางเสียง เพื่อนชื่อพลมานพห้ามไว้ เฮ้ย ไม่มีใครเรียกมึงนะเว้ย เสียงนั่นมันไม่ใช่ของคน ตอนนั้นเองที่พวกเขาเริ่มพูดกันเบาๆว่า ในหมู่ป่ามีบางอย่างผิดปกติ บางคืนพวกเขาเห็นแสงไฟลอยเหนือ ยอดไม้บางคนฝันเห็นคนผิวคล้ำในชุดนักรบเขมรโบราณมายืนมองใกล้แค่มือเอื้อมถึง ฉากที่ 4 ชั่วโมงที่ 96 จิตใจใกล้พัง ในวันที่ 5 อาหารเริ่มหมดน้ำกรองได้แค่จากแอ่งโคลน ชายที่ชื่อพลกิติพงษ์เริ่มละเมอเหมือนคุยกับใครอีกคนหนึ่งที่ไม่มีใครเห็น อย่าเอาฉันไป ข้าขอโทษที่เดินเข้ามา เสียงหัวหน้าหมวดณรงค์ตะโกนปลุกใจ ใครยังมีแรง ยืนขึ้น ถ้าเรายังหายใจพวกเรายังต้องกลับบ้านให้ได้ ฉากที่ 5 เส้นแบ่งโลกคนกับแดนวิญญาณ ค่ำวันที่ 6 กลุ่มพบทุ่งหญ้า เปิดโล่งกลางหุบ เขามีเสาหินวางเรียงเหมือนศิลาจารึก ขณะที่ทุกคนพักพลสุริยัน เดินหลงไปใกล้เสาหินนั้นแล้ว จู่ๆกรีดร้องออกมา เขาล้มลงชักกระตุกก่อนจะพึมพำคำพูดภาษาที่ไม่มีใครรู้จัก บางคนบอกว่าเป็นภาษาเขมรโบราณ จ่าอาวุโสของกลุ่มบอกทุกคนให้ท่องในใจ ตั้งจิตดีๆ อย่ากลัวอย่าท้าทาย ถ้ามีอะไรผ่าน ให้ก้มหน้า ฉากที่ 6 การช่วยเหลือหลัง 137 ชั่วโมง วันที่ 7 หลังหายไปนานกว่า 5 วันเต็มวิทยุ ก็เริ่มรับสัญญาณอ่อนๆได้อีกครั้ง พวกเขารีบส่งพิกัดสุดท้ายขณะร่างกายอ่อนแรงจนแทบขยับไม่ได้ เฮลิคอปเตอร์บินวนหลายรอบก่อนจะพบทั้ง 19 นายในสภาพโทรมจัด หลายคนมีอาการหลอนเสียง หลอนภาพ คนหนึ่งพูดซ้ำๆว่า พวกเขาให้กลับมาแต่ห้ามพูดถึง หลังจากรอดมาได้ ทหารหลายคนลาออกจากราชการ บางคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือจิตตก หน่วยข่าวกรองสรุปว่า เป็นการพลัดหลงเพราะภูมิประเทศ แต่ทหารพรานคนหนึ่งกลับพูดไว้ว่า เรารู้ว่าเราหลงเพราะอะไรแต่พวกเขาไม่อยากให้พูด